Here we go again ได้เวลาเดินทางอีกทีแล้วครับ Paris ครับ ไม่ได้กลับมานานมากๆ หลายปีมาก สามสี่ ปีแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ง่วงมาก เดี๋ยวขอขึ้นไปแล้วขอนอนแล้วกัน สิบห้า ชั่วโมง เจอกันครับ Paris เอาละครับ ถึงแล้วโรงแรมของเรามีโชเฟอร์มาส่งถึงที่เลยให้ โรงแรมสวยมากทางเข้า นี่เขามาเช็คอินในห้องแล้ว ไซส์กำลังดีเลยนะ แบบอยู่คนเดียว นี่บรรยากาศหน้าต่างโหนี่แดดดีมาก summer นะ เพิ่งมาก็เริ่มรกซะแล้ว <laughs> หมายว่าโอเค เดี๋ยวไปเดินเล่นนะครับไอ <laughs> จริงๆ แล้วเป็น summer ที่มันเขาเรียกว่าแบบว่า cold summer เหมือนกันนะครับเอ่อฝรั่งเศสเนี่ยเขาบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันมันแปลกมากจริงๆ มันน่าจะต้องร้อนมากกว่านี้ อันนี้อยากจะบอกว่าลมเย็นเหมือนเปิดแอร์เลยอ่ะ คือเย็นมากครับประมาณแบบไม่ถึง ยี่สิบ แต่ก็มีแจ็คเก็ตมาแค่ตัว สอง ตัวเอง เดี๋ยวจะต้องซื้อเพิ่มอีกแล้วไม่คิดว่ามันจะหนาวขนาดนี้ กลางคืนน่าจะหนาวน่าดู ได้ครับ เดี๋ยวนี้เราไปเดินเล่นกัน เดี๋ยวไปดูตรงเอ่อ Palais Royal กันดู มันเป็นที่ที่คนชอบไป hang out ตอน summer แต่ไม่รู้ว่าหนาวขนาดนี้จะมีคนหรือเปล่า ลองดูไป let's go เอ๊ะจะบอกว่าตึกที่อยู่ข้างหลังนี่คือแปลกมาก แปลกตามาก เมื่อกี้ดูไกลๆเหมือนเรารู้สึกว่าเหมือนตาเราฝาดอะคือมันเป็นแบบกระจกทั้งอันหมดเลย แล้วสะท้อนดูดิ แล้วแบบมุมองศามันก็แบบสะท้อนเป๊ะๆกับตึกข้างหลังหมดเลย คือเหมือนเขาตั้งใจปะเนี่ย สิ่งที่สะท้อนในกระจกคือแบบมันเรียงเป๊ะเลยอะแจ๋ว This is dope. และความสำคัญอีกอย่างนะครับของ Paris trip นี้เนี่ย จริง ๆ แล้วมันเป็น week ที่มีโอลิมปิกพอดีฉะนั้นนักท่องเที่ยวจะเยอะเป็นพิเศษนะครับ อะไรอะไรก็จะแพงขึ้นหน่อย ไม่หน่อยอะแพงขึ้นเลย แต่ก็โอเคครับ อากาศดีแล้วก็ว่างช่วงนี้พอดี นี่เดี๋ยวก่อนที่จะไปเจอเพื่อนผมหิวมาก อยากจะหาอะไรรองท้องหน่อย ผมชอบอาหารแบบฝรั่งเศสมากนะครับ ถ้าใครถ้าใครไม่รู้แต่นานๆก็จะได้ได้ทานที เดี๋ยวนี้เราไปหาร้านนั่งกินคนเดียวแบบรองท้องกันก่อนไป และสุดท้ายนะครับเอ่อเดินมาเจอร้านนี้ครับสุ่มๆเอาเห็นมีคนนั่งเยอะดีบรรยากาศดีชื่อ Café Josephine มันเขียนว่า หนึ่งเก้าศูนย์หก เลยอะเปิดตั้งแต่หนึ่งเก้าศูนย์หก เลยเหรอ โอ้โห เป็นร้อยปีแล้วทั้งนั้นน่ะเขามี story ด้วยนะว่าเนี่ยมีนักร้องสองคนนี้มาร้องเป็นคนดังมากๆ เดี๋ยวต้องไปดูว่าเขาเป็นใครนะ ไม่รู้จักเหมือนกัน ได้ครับ แต่บรรยากาศร้านดีมาก จานแรกครับ แน่นอนครับ มาฝรั่งเศสก็ต้อง escargot นะครับเอ้ยอยากกินมานานแล้ว หลัง escargot ก็เป็นจานนี้ครับ เป็ดนะครับ duck confit นะครับ อร่อยไหมไม่รู้ แต่ตอนนี้หิวมากไปกินก่อน ดูบรรยากาศโรงแรมนะครับ นี่แบบยังเย็นๆอยู่เลยนะ แต่แบบคนเริ่มมากันเต็มเลยอะโรงแรมนี่ดีมากเลย มีบาร์ มีร้านอาหาร มี speakeasy ค็อกเทล ชั้นสอง ไม่ต้องไปไหนล่ะ อยู่ที่นี่ยาวแล้วกัน วันที่สองนะครับ วันนี้ไปเดินเล่นมาทั้งวันนะครับ แล้วก็แดดดีทั้งวันเลยจริงๆ แล้วอยู่ๆฝนก็ตกนะครับ ตอนนี้ก็แบบหนาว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 ๆเปียกๆหน่อย แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวกำลังนัดหาไปเจอเพื่อนของเรานะครับแพทแมน Paris นะครับ ก็ทุกครั้งที่มาเขาก็จะดูแลเป็นอย่างดีทุกอย่างนะครับ เป็นเพื่อนรักของพวกเรานะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ไปทานข้าวเขาบอกว่าจองร้านนี้ไว้เป็นร้านที่สวยมากๆ แล้วก็เป็นร้านที่แบบเก่าแก่มาก แต่ยัง trendy อยู่ จะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกัน ถึงแล้วนะครับร้านนี้
It's gonna be very long. It's six floors.
Really?
<laughs> No.
<laughs> ร้านสวยมากครับ เก่าแก่มากดู classy มาก นี่ครับแพทแมนครับผมเอ๊จองร้านนี้มา So what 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 is place called again?
La Pérouse.
What?
La Pérouse.
Rabius.
La Pérouse.
Labrius my hello.
In the wine cellar.
Three thousand six hundred.
No, in the wine cellar,
Uh-huh.
uh, thirty thousand.
Thirty thousand.
thirty thousand bottle. Yeah.
คือเขาบอกว่าที่เก็บไว้ข้างล่างมีไวน์อยู่สามหมื่นกว่าขวด thirty thousand ใช่ไหมสามหมื่นกว่าขวด ว้าว impressive.
เขาบอกนี่คือ wine list เหรอ
You want a wine list?
Wine list oh my god โอ้โห
<laughs>
เขาบอกร้านนี้คือไวน์มันแบบโหดโหดมาก เออ โหดเกินอ่ะ ดูดิ
It's gonna be very big.
Too big
<laughs>
เขาบอกว่าร้านนี้นี่เปิดมาตั้งแต่เอ่อปีแปดแปดกว่าๆนะแปดศูนย์กว่าๆตอนนี้มันสองพันยี่สิบสี่ก็มันสี่สิบสี่สิบปีห้าสิบปีแล้ว สุดยอดเก่าแก่มากๆ แล้วคนก็ยังเยอะอยู่เลยดูดิ แบบยัง trendy อยู่เลยอะนี่คือแชมเปญ
Champagne.
แชมเปญดูมีแชมเปญกี่หน้า
Champagne.
โอ้โห
<laughs> Not finished.
แล้วหน้ามันคือแบบ
Champagne.
เป็นสิบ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 อะ
Champagne. Okay, last one.
Oh my gosh ก็คือแค่แชมเปญเนี่ย
<laughs>
มีเป็นแบบหลายร้อยขวดหลายร้อยชนิดแล้วอะแล้วก็จะเลือกได้นะ เดี๋ยววันนี้เราจะหาไวน์ขาวกันดูนะครับ ว่าเราจะ จากทั้งหมดเนี่ย
Like twenty,
เราจะได้ขวดไหน มากินกับเนื้อปลา
twenty page wine.
ยี่สิบยี่สิบ หน้า
It's twenty page. I can show you. Come on.
โอเค
Rose Hermitage. This is the name of the wine. Uh-huh. Take care, yeah. The Mori. Thai people love a mushroom. Yeah.
Bon appetit Bon appetit เหรอ Bon appetit yes Yeah Play safe play safe <laughs>
Bon appétit and santé.
Paris by night, I told you, now we go try to find the firework.
Yeah วันนี้เป็นวันชาติของเอ่อแพเอ่อฝรั่งเศสพอดีนะครับ
Maybe we
โชคดีมาก ๆ แล้วก็เพิ่งดูบอลยูโรจบ so เดี๋ยวเราจะไปดูหาหาพลุ firework กันเขาจะเฉลิม ฉลองวันชาติ
Yeah, today is the national uh, national uh, like this fourth of July in the U S.
National
This is fourteenth of July in France.
yes แล้วก็ครั้งแรกที่นั่ง
So
มอไซค์เอ่อตระเวน
Independence Day, something like this.
Paris แล้วผมบอกเขาว่า this is made my night I mean this is made my trip this is ชิลมากเลย
Mec, je vais être pyro.
Trop beau.
Euh...
Comment on appelle ça?